สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่าศึกสามก๊กจอมราชันมังกรนะตอนนี้ก็เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับใครสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเกมนี้จะมาในแนว RPG นะครับรวมตัวละครสามก๊กดังๆหรืออะไรแบบนี้เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันครับเกม King of Dragon ออกแคมเปญสุดพิเศษร่วมมือกับบริษัทในเครือเถ้าแก่น้อยเอาใจบรรดาสาวกเกมกันสุดๆเลยเมื่ออิ่มอร่อยกับสินค้าในเครือเถ้าแก่น้อยรับฟรีไอเทมโค้ดสุดพิเศษ สินค้าที่ร่วมรายการได้แก่ Bomber Dog นะครับเมื่อสั่งหน้าร้านครบ 139 ต่อใบเสร็จนะครับหรือสั่งทาง Delivery 359 ต่อใบเสร็จนะครับหรือเถ้าแก่น้อยแลนด์นะครับเมื่อสั่งที่ร้านอาหารหรือช่องทางออนไลน์ครบ 499 นะครับต่อใบเสร็จนั่นเองนะครับแล้วอันสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของตัว ไฮโนยาเคอรี่นะครับเมื่อสั่งอาหารครบ 599 ต่อใบเสร็จนั่นเองนะครับเฉพาะทานที่ร้านเท่านั้นเนาะสำหรับอันสุดท้ายระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 2566 นี้สำหรับใครสนใจสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูระบบการต่อสู้เลยกดไปด้านขวาล่างเลยนะครับการต่อสู้ก็จะมีพวก mission ต่างๆ Daily Dungeon ต่างๆพวก Dungeon Event อื่นๆเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ผมเล่นได้แค่2โหมดเนาะก็เล่น mission ให้ดูก่อนนะครับ mission ก็จะเป็นโหมดเนื้อเรื่องนะครับเราเลือกด่านที่เราจะเล่นได้เลยหรือไปเล่นด่านเก่าๆก็ได้นะเพื่อฟาร์มทรัพยากรนะเราเลือกเล่นด่าน 1-13 นะครับแล้วก็ Play Mission เมื่อ Play Mission เรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถจัดในส่วนของตัวทีมตรงนี้ได้นะครับจัดในส่วนของตัว Leader นะครับเราจะเอา Leader ตัวนี้ใช่ไหมอะไรแบบนี้นะผู้ชมครับจัดทีมนะครับเราสามารถจัดทีมตรงนี้ได้เลยนะเอาตัวละครเข้าออกนะอย่างเช่นสมมติว่าเราอยากเปลี่ยนตัวละครนะเราก็แตะบริเวณด้านขวาตรงนี้แล้วก็เลือกนะครับว่าเราจะลงตำแหน่งไหนนะครับตำแหน่งตรงกลางด้านหลังหรืออะไรแบบนี้ถ้าเราโอเคแล้วเรากด back กลับนะครับแล้วก็ battle เลยนะครับด้านขวาล่างเลือกทีมเพื่อนนะครับแล้วก็ทำการเริ่มภารกิจเลย นี่เมื่อเริ่มภารกิจแล้วนะครับบางด่านก็จะมีพวกบทสนทนาต่างๆของตัวละครการพูดคุยนู่นนี่นั่นแบบนี้มาด้วยไม่อยากดู skip ด้านขวาบนได้เช่นกันครับ มาแล้วนะครับการต่อสู้แบบนี้ตัวละครเราจะโจมตีอัตโนมัตินะครับตอนนี้เราโดนล็อกในส่วนของ skill ด้วยท่านผู้ชมครับตัวละครเรามีหน้าที่บวกธรรมดาอย่างเดียวนะ นี่ครับหวดไปหนึ่งกระบวนท่าหวดไปหนึ่งกระบวนท่าครับ หวดไปครับ ข้างหลังนี่ค่อนข้างบางนะ <laughs> ของผมค่อนข้างบางเขาใช้ skill ได้นะ แต่เราใช้ไม่ได้ครับนี่สกิดไป หลบได้หวดไปครับเรียบร้อยครับเราก็จะไปด่าน ต่อนะนี่ มา next battle ต่อนะครับนี่เพิ่มพลังพลังเพิ่มพลัง นี่ครับโดนสกิดไปสกิดไป อ่ะธนูมาโอ้ยธนูมาล่วงไปแล้วล่วงไปหนึ่งแล้วท่านผู้ชม สกิดหน่อย skill มาอีกแล้วอ่ะ skill มา ทะลวงไป เรียบร้อยครับมาจบแล้วนี่ครับ Victory นะครับบอสไปแล้วนะ นี่ครับทีนี้ก็จะมีสรุปดาวนะตรงนี้ถ้าอยากได้3ดาวนะครับตัวละครไม่ควรหายไปนะควรจะอยู่รอดทุกตัวอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวลองไปอีก mission หนึ่งนะครับอีก mission หนึ่งเดี๋ยวผมลองเปิดในส่วนของตัว auto นะครับมันจะจบเร็วหน่อยเนาะนะเรากดเริ่มภารกิจเลยท่านผู้ชม ทีนี้นะครับเดี๋ยวพอเรามาที่ด่านนะเราเปิด auto เลยนะครับ auto ธรรมดาแล้วก็ auto ในส่วนคูณ2ด้วยนะครับมันจะฟาร์มเร็วมาก นี่ครับ skill แบบเต็มๆมานะเมื่อกี้ใช้ skill ไม่ได้นะเพราะว่าโดนล็อกอยู่ ตัวละครด้านหลังเราแบบไม่ได้ฟาร์มเลเวลไว้เยอะนะฟาร์มแต่ด้านหน้า <laughs> นี่สกิดไป เอาแล้ว battle ต่อมาครับผม จัดไปครับนี่ครับนี่ ติดแช่แข็งด้วย โดนอีก ไงล่ะไงล่ะ โอ้ย โดน skill ไปนี่ครับเดี๋ยวดูท่า pose นะนี่ <laughs> ท่า pose ท่านผู้ชมครับเท่ไปไหนนะ โอเคแล้วก็ผ่าน mission ไปที่เรียบร้อยแล้วประมาณนี้เลยนะในส่วนของตัวการเล่นเนื้อเรื่องนะครับต่อมานะครับเรามาดูที่ dungeon กันบ้างนะครับไปต่อสู้ด้านขวาล่างเลยนะครับแล้วก็ daily dungeon เนาะไป play เลยนะครับ play ตรงนี้มันสามารถเล่นได้วันละ2รอบนะครับในส่วนของตัว dungeon เนาะ dungeon แต่ละวันมันก็จะสลับกันไปไม่ว่าจะเป็นไฟหรือ dungeon ธาตุอื่นๆนะครับเรากด battle กันเลยเลือกแล้วก็กดเริ่มเลยนะผู้ชมครับอันนี้เดี๋ยวเราเปิด auto แป๊บเดียวก็น่าจะจบแล้วนะ รอบแรกเราลงมาแล้ว easy นะครับมา จัดกันหน่อยโอ้โหโดนครับ โดนแล้วไงโดนแล้วเอาไป1กระบวนท่าครับผม โดนแล้วไง ไง อลังการเวอร์ใช่ไหมโดนไปโดนไปโดนไปอีกทีเรียบร้อยครับผม อันนี้มีทั้ง3 stage เนาะ stage 2ครับ นี่ skill มาแล้ว นี่ ไปสกิดแม่นางเบาๆหน่อยเรียบร้อยครับ stage ที่3นะครับ ดู stage ด้านบนกลางจอเลยนะครับ1 2 3นะว่ามันมีกี่ stage นั่นเองท่านผู้ชมครับ story ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่2นี่ เรียบร้อย มาโอ้โห มาแบบเวอร์ๆนี่สกิดไปเบาๆเลเวลห่างกันเยอะ <laughs> สกิดไปเบาๆสกิดไปเบาๆนะแล้วก็โพสท่า <laughs> โอเคจบแล้วนะครับ dungeon เนาะมันจะได้ในส่วนของตัว item มานะครับ item เนี่ยเดี๋ยวรอดูนะ ปึ๊บ3ดาวนะครับ นี่ได้ item ชิ้นนี้มานะครับนี่ ตัวนี้เลยนะครับของธาตุไฟเนาะหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูระบบอื่นๆเพิ่มเติมกันดีกว่าว่าในเกมนี้มีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นในส่วนของตัวนี้นะครับเกี่ยวกับการสร้างเมืองนะครับตัวนี้เราก็สามารถทำการสร้างเมืองสร้างฟาร์มเพิ่มเติมนะครับนี่มันก็จะได้ในส่วนของตัวทรัพยากรเพิ่มเติมนะครับสามารถอัปเกรดได้นะจะบอกนะว่าผลิตอะไรได้บ้างเนี่ยครับนี่มันจะมีเงื่อนไขบอกอยู่ ถ้าเรามีวัตถุดิบเพียงพอเราสามารถอัปเกรดพวกนี้เพิ่มเติมได้อีกนะครับแล้วฟาร์มพวกนี้เราจะได้อะไรนะครับมันจะมีในส่วนของการแลกไอเทมด้านขวาล่างตัวนี้อยู่นะครับ นี่ เนี่ยมันจะมีไอเทมแลกหลายหลายชนิดเลยเห็นปะ ก็พวกไอเทมพวกนี้นะท่านผู้ชมครับเราทำฟาร์มแล้วก็มาแลกกันเนาะนะทำการ loot ของนะ ดูดิจะได้อะไรบ้าง นี่ครับทรัพยากรเพิ่มเติมมาแล้วนะดูนะครับ28 28 28เนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปต่อสู้ก่อนใช่ไหมเข้าไปทำการ battle เลยนะครับ นี่ battle ก่อนเนาะทำการ loot อีกรอบหนึ่งต้องต่อสู้นะครับ ดูดิว่าจะชนะหรือเปล่า
ひどいです。
เรียบร้อยครับสะกิดเบาๆก็เรียบร้อย <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ นี่โดนไป เบาๆนะครับชนะไปที่เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้เอาแต่ตัวละครหลักเลยนะครับตัวละครหลักจะมีตัวละครผู้ชายแล้วก็ตัวละครผู้หญิงนะเดี๋ยวก็จะได้พวกไอเทมต่างๆมาแล้วนั่นเองเนาะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวกาชากันบ้างเนาะ summon อยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมครับถ้าเรามีตั๋วเราก็สามารถทำการ summon ตัวละครตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ย summon แบบนี้ ปึ๊บ skip เลย นี่เราก็ได้ตัวละครมาหรือว่าเราจะใช้ gem ในการ summon ก็ได้นะครับอันนี้เราครั้งละ1ก่อน เดี๋ยวเราแบบดูแบบ10ดูนะครับไม่รู้ว่า gem พอหรือเปล่า ใช้เลยนะครับ gem เราไม่พอนะ ไม่สามารถใช้ได้นะ ไม่งั้นก็สามารถกดทีละ10ได้นะผู้ชมครับก็มีหลากหลายตู้นะ ลองดูนะครับอย่างเช่นอันนี้จ่าย100ลองดูนะครับจะสุ่มกาชาตู้ไหนเนาะต่อมาก็จะเป็นการอัปเกรดฮีโร่นะครับมาที่ฮีโร่ด้านซ้ายล่างเลยนะครับแล้วก็มาที่ฮีโร่ตัวนี้เนาะอันนี้สามารถจัดทีมตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็เลือกที่ฮีโร่ที่เราจะทำการอัปเกรดเนาะ เลือกตัวละครที่เราจะทำการอัปเกรดอย่างเช่นตัวนี้ สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะอย่างแรกก็จะเป็นการเพิ่มเลเวลเนาะ ตัวนี้มันจะมีวัตถุดิบที่เราไม่ได้ใช้นะครับเราสามารถเอามาเพิ่มเลเวลให้ตัวละครเราได้นะครับทำการอัพเลเวลแบบนี้ เลือกวัตถุดิบดีๆนะบางตัวละครก็เก่งนะท่านผู้ชมอาจจะเก็บไว้ก่อนก็ได้หรือไปหาวัตถุดิบอื่นๆนะแล้วก็จะมีการอัปเกรด skill นะครับถ้าเรามีในส่วนของตัว Red Orb ตัวนี้นะครับเราสามารถเพิ่ม skill ได้นะอัพเลเวล2เลเวล3เลเวล4หรืออะไรแบบนี้นะครับเพื่อความสามารถตัวละครที่เก่งยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวอุปกรณ์สวมใส่ตัวนี้ผมไม่มีเลย นะแล้วก็ตัวนี้นะครับ เราสามารถ ทำการเพิ่มในส่วนของความสามารถตัวละครเช่นบวก2บวก3อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้บวกไม่ได้แล้วนะเพราะว่าบวกไป2แล้วทรัพยากรไม่เพียงพอในการบวกนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองเอาตัวประมาณเลเวลไม่ได้สูงมากอย่างเช่น1ดาวแบบเนี้ย เนี่ยมันจะบวกได้แบบง่ายเลยนะเนี่ย กดบวกปุ๊บ นี่เป็นบวก1เลยท่านผู้ชมครับแบบ easy เลยนะ หลักๆการอัปเกรดเลเวลนู่นนี่นั่นก็จะประมาณนี้เลยท่านผู้ชมครับที่เหลือก็จะเป็นพวก โหมดอื่นๆนะครับ เดี๋ยวมันจะค่อยๆเปิดเร็วๆนี้นะ เนี่ย work นะครับ เนี่ย Daily Dungeon นะครับเราสามารถเข้าตรงเมนูต่อสู้ได้นะครับเมนู Clan อันนี้ก็ยังไม่เปิดนะ แล้วก็มีในส่วนของตัวนี้นะครับ Battle ตัวนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นการสู้กับ Hero Match หรือการ PP นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะเอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับใครสนใจเกมนี้ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ